ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมา เล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเวชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแควนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ ลมดึกโชยมา ผิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่นเดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแว่วซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเว้ายาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไรเบอร์ที่น้องให้ จะมันโทร มา เพื่อเขาบูโด หากเขามึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่า เสียงโทรไล่ ของแม่แววมาหัวใจครวญหาคิดฮอดบ้าน